คนก็จะถามว่าบ่อน้ำพระอินทร์มีคนพันกว่าคนทำไมไม่มีปัญหามันจะมีปัญหายังไงต่างคนต่างรักษาตัวเองต่างรักษาจิตตัวเองรักษาตัวเองไม่ให้มันออกไปกระทบคนอื่น เห็นไหม เออให้รู้ทันตัวเองเห็นไหม มันจะมีมันจะไปตั้งกฎอะไรอีกล่ะศีลสมาธิปัญญาธรรมะมันก็มีศีลก็มี วินัยก็มีโตแล้วเป็นควายแล้วจริงไหมทำไมต้องไปบอกกันไปตั้งกฎ จริงไหมล่ะ มึงมาวัดเนี่ยมึงมึงมาทำไมอ่ะต้องถามก่อนสิ ฮะ
ครับชอบชอบสินทาบอก
อ่า
วัดป่าปะน้ำอินมีกฎข้อเดียวคือไม่มีกฎ
ไม่มีกฎจริงๆเพราะว่าเราเอาธรรมชาติเอาศีลเอาธรรมเอาความดีเนี่ยแหละคือเป็นเครื่องอยู่ของเราจริงไหม อ่าแล้วมันจะไปตั้งกฎอะไรอีกมึงตั้งกฎมาขนาดไหนมันก็ทำอยู่ทำชั่วนั่นแหละมันไม่รู้ไงดีชั่ว
เพราะพระก็มีกฎพระอยู่แล้วนะ
มันก็มีอยู่หรอกนะ แต่พระมันแหกกฎนี่สิ <laughs> จริงไหมล่ะมันไม่อยู่ในคันลองคองธรรมมันไม่อยู่ในศีลในธรรมนั่นเองไม่อยู่ในในสมมุติสงฆ์ของตัวเองจริงไหมเออทุกวันนี้บวชมาแสวงหาแบบนั้นน่ะมันก็เลยมีปัญหา จริงไหม ทำไมต้องขนขวายขนาดนั้นล่ะ หลวงตาเคยพูดนะเขาจะว่าหลวงตาทำไมไม่สร้างวัดสาขาทำไมไม่ขยายวัดสาขา กูจะไปขยายทำไม พระอยู่เอาเฉพาะวัดกูก็มาอยู่รวมกันเยอะๆสิ ที่ก็เอาไว้ให้ชาวบ้านเขา ทำมาหากินมั่งสร้างแล้วไม่มีพระอยู่ ฮะจะไปสร้างทำไม มีพระองค์สององค์ มีที่ตั้งหลายไร่ทีเนี้ยจริงไหมโยมเขาจะทำมาหากินยังไม่มีเลย จริงไหมสร้างแต่วัดแต่วัดเป็นวัดร้างไปเยอะมาก จริงไหม ก็ไม่รู้สร้างมายังไม่ฝึกปฏิบัติแล้วเอาไปเป็นเจ้าอาวาสแล้วไปสอนกันก็ไม่รู้สอนเอาอะไรมาสอนกัน จริงไหมบ้าบ้าบอบอไปเป็นหมอผีซะพระก็เป็น หมอดูหมอผีไปซะ จริงไหม อ่าเป็นหมออะไรก็ไม่รู้ ชิเลมาโตอยู่เดียวเห็นไหม จริงไหมล่ะ อ่าแล้วอย่างนี้มันจะไม่มั่วได้ไง เข้าใจไหม อ่า นะเพราะมันมีปัญหามันเพราะเป็นอย่างนี้นี่เองอย่าไปพูดถึงเรื่องศีลธรรมเลยถ้าไม่มีความละอายขนาดนี้เห็นไหม อ่า